สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียน เสริมแรงและการลงโทษ วันนี้เราจะพูดถึงวิธีการใช้เทคนิคการเสริมแรงเชิงบวก และการกำหนดบทลงโทษที่สร้างสรรค์ เพื่อช่วยให้เด็กสมาธิสั้น สามารถพัฒนาพฤติกรรมที่ดีขึ้นได้ค่ะ การเสริมแรงและการลงโทษ เป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับพฤติกรรมของเด็กสมาธิสั้น การใช้เทคนิคที่ถูกต้อง จะช่วยให้เด็กเข้าใจพฤติกรรมที่เหมาะสม และพฤติกรรมที่ควรปรับปรุง ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคที่สามารถช่วยให้เด็กเรียนรู้พฤติกรรมที่เหมาะสม และช่วยให้เขาปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ อย่างแรกเลย คือการเสริมแรงเชิงบวกค่ะ เมื่อเด็กทำพฤติกรรมที่ดี เช่น ตั้งใจทำการบ้าน หรือช่วยงานบ้าน ให้เราชื่นชมเขา เช่น แม่เห็นว่าลูกพยายามทำการบ้านให้เสร็จเอง แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ คำพูดแบบนี้จะช่วยให้เด็กมีกำลังใจที่จะทำสิ่งดีๆ ต่อไปค่ะ อีกวิธีหนึ่งคือการเสริมแรงทางเลือก ถ้าเด็กทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เราอาจให้ทางเลือกเพื่อกระตุ้นให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเอง เช่น ลูกอยากทำการบ้านก่อน แล้วค่อยเล่น หรือเล่นก่อนแล้วทำการบ้านดีคะ การให้ทางเลือกจะช่วยให้เด็กเรียนรู้ความรับผิดชอบค่ะ การใช้ระบบคะแนนหรือสติกเกอร์ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยกระตุ้นเด็กให้ทำพฤติกรรมที่ดีได้ค่ะ เช่น หากลูกทำตามกฎ สามารถให้เขาสะสมคะแนนหรือสติกเกอร์ เพื่อแลกของรางวัลที่เขาชอบ จะทำให้เขารู้สึกสนุก และอยากทำดีต่อไปค่ะ เรื่องการลงโทษที่สร้างสรรค์ก็สำคัญนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง หรือคำพูดที่รุนแรง แต่ใช้การตัดสิทธิพิเศษแทน เช่น ถ้าลูกยังไม่ทำการบ้าน เราจะต้องเลื่อนเวลาการเล่นเกมออกไปนะคะ วิธีนี้ช่วยให้เด็กเรียนรู้ว่าการกระทำของเขามีผลกระทบอย่างไรค่ะการเสริมรางวัลควรมีความสม่ำเสมอค่ะ เด็กจะเรียนรู้ว่าผลของพฤติกรรมของเขาจะได้รับการตอบสนองแบบเดียวกันเสมอ ซึ่งจะช่วยสร้างวินัย ความเข้าใจในสิ่งที่เขาควรทำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เทคนิคเหล่านี้เป็นแนวทางที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ลองปรับใช้ให้เหมาะสมกับลูกของคุณดูนะคะ แล้วสังเกตพฤติกรรมของเขาว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ค่ะ
ณ บ้านของเด็กคนหนึ่ง
วันนี้ลูกทำการบ้านเสร็จก่อนเวลาที่ตกลงกันไว้ แม่ให้ดาวเก็บสะสมเพิ่มอีกหนึ่งดวงนะคะ เย้ หนูดีใจจัง ได้ดาวเพิ่มอีกหนึ่งดวง ขอบคุณค่ะแม่ ดีมากเลย แม่ภูมิใจที่ลูกมีวินัยนะคะ
การเสริมแรงเชิงบวก และการกำหนดบทลงโทษที่เหมาะสม จะช่วยให้เด็กเรียนรู้พฤติกรรมที่ดีอย่างมีประสิทธิภาพ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้กับลูกของคุณ แล้วดูว่าพฤติกรรมของพวกเขาปรับเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ